เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโย อัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลท่านประธานต้องขอโทษท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและก็ประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะครับเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับเส้นเสียงอักเสบครับท่านประธานแต่ไม่เป็นไรครับทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ครับในการตรวจสอบงบประมาณ 2566 ในวาระที่ 1 นี้นะครับกับงบประมาณ 3.185 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งทุกเม็ดทุกสตางค์นั้นมาจาก ภาษีของประชาชนทั้งสิ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ผมเปิดดูหมื่นกว่าหน้านั้นแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่า น่าผิดหวังครับท่านประธานครับ ด้วย 5 ปัจจัยครับปัจจัยแรกครับก็คือว่า งบประมาณนี่มีความกระจุกตัวท่านประธานเรียกว่างบกระจุกจนกระจาย2นะครับก็คือลำดับความสำคัญเนี่ย จัดผิดฝาผิดตัวไปหมดเลยไม่ยึดถึงประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับอาจจะมียึดประโยชน์ของใครบางคนบางกลุ่มนะครับ3ก็คือว่าใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าครับดำเนินกิจกรรมหรือว่าลงทุนต่างๆเนี่ยไม่เกิดประสิทธิภาพ4ครับตัวชี้วัดหรือว่าตัว KPI เนี่ยครับ ไม่นำพาครับเรียกว่าเขียนมาเกณฑ์ต่ำๆกะว่าเด็กสอบผ่านยกห้องไม่มีใครตกแน่นอน สุดท้ายท่านประธานคือความโปร่งใสเนี่ยไม่มี ท่านประธานครับ สถานการณ์โควิดเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลหลายๆรัฐบาลไม่ใช่แค่รัฐบาลของประเทศไทยอย่างเดียวแต่รวมถึงรัฐบาลของทั่วโลกครับที่จะต้องนำมาคิดวิเคราะห์ว่าจะดำเนิน ราชการต่อไปอย่างไร เราเชื่อว่าปี 66 เนี่ยนะครับ 2516 เนี่ยปีหน้านะครับจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูครับท่านประธานไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวแต่รวมถึงต่างประเทศด้วย ในประเทศไทยเองกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็กำลังจะประกาศให้โควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นและ กระทรวงท่องเที่ยวเองก็ตามครับก็กำลังจะเปิดประเทศเพิ่มขึ้นลดมาตรการของตัว Test and Go ลงนะครับประชาชนเองก็ได้รับวัคซีนอย่างน้อย2เข็มเนี่ยกว่า75%แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเราเนี่ย จะกลับจากโลกออนไลน์ เข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงคือโลก onsite แล้วนะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นการจัดงบประมาณต่างๆเนี่ยคงจะต้องสอดคล้องกับแนวคิดอันนี้แหละนะครับ สไลด์ขึ้นเลยครับ วันนี้ครับท่านประธานเห็นหน้าหมอวาโยเนี่ยต้องคิดกันว่าตามโพยแหละมาเรื่องสาธารณสุขเหมือนเดิม แต่ขออนุญาตครับวันนี้ขอพูดเรื่องทั้งสาธารณสุขนะครับการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงทหารตำรวจด้วยเล็กๆน้อยๆตามโพยครับท่านประธานครับอันแรกกระทรวงสาธารณสุขงบประมาณ 156,000 ล้าน77%ท่านประธานคือ 120,000 ล้านอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ To be fair ท่านประธานคล้ายๆกับทุกหน่วยงานหมื่นกว่าล้านครับ 18,000 ล้านเป็นงบเงินเดือนครับ เหลือลงทุนจริงๆแค่ 11,500 ล้านเท่านั้นเองครับถัดไปครับ แล้วผมก็พบความผิดปกติท่านประธาน ไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะอันนี้ก็ต้องเพื่อความเป็นธรรมหลายๆกระทรวงก็เป็นอย่างนี้ครับ งบซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ปีนี้บวมมาก ท่านเตรียมทำ ออนไลน์กันเต็มไปหมดเลยนะครับ แค่สำนักปลัด สำนักเดียวนะครับมีงบซื้อคอมเนี่ย137ล้านบาทผมเลยไปไล่ดูในของกระทรวงดีทั้งกระทรวงเลยท่านประธาน กระทรวงดีทั้งกระทรวงนะ มีงบซื้อคอม93ล้านบาทท่านประธาน แต่สปสทเนี่ย137ล้านผมไล่ดูทั้งกระทรวงสาธารณสุขครับซื้อคอมไป500กว่าล้านมีทำอะไรมั่งท่านประธาน ซื้อ video wall ฮะสำหรับประชุมออนไลน์10กว่าล้าน ทำห้องประชุมออนไลน์สำหรับ20ที่นั่งฮะ10-20ล้าน ห้องประชุมออนไลน์ระดับ30ท่านนั่ง20-30ล้าน เต็มไปหมดเลยท่านประธาน และเพื่อความเป็นธรรมไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวเป็นแบบนี้หลายกระทรวงมากซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนท่านประธานไปว่า เรากำลังจะกลับจากโลกออนไลน์ มาสู่โลก onsite แล้ว งบประมาณที่ทางรัฐบาลจัดทำมาเนี่ยครับท่านประธานมันช้าไปเป็นปีไอ้งบแบบนี้มันควรมาตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วครับ ถัดไปครับ ลองมาดูโครงการอื่นๆครับโครงการประชาชนทุกกลุ่มวัยได้รับบริการด้านสุขภาพที่เหมาะสมทำอะไรฮะ เพิ่มศักยภาพครับในการดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนเด็กเล็กเด็กปฐมวัยเด็กวัยเรียนโตขึ้นจนถึงกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุท่านประธานรู้ไหมฮะเอาไปทำอะไรครับ ถัดไปครับ อบรมสัมมนาจัดประชุมครับ ไม่ใช่แค่นี้ท่านประธานมีแบบนี้อีกเพียบเลย ถัดไปครับ โครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะครับ 9,600 ล้านบาท ซื้อของกับก่อสร้างไปแล้ว 9,500 ล้านบาท เพื่อความเป็นธรรมอีกครับซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นี่ไม่ว่ากันนะ787รายการรวมและ 2,800 ล้านบาทไม่ว่ากัน สร้างตึกสร้างโรงพยาบาลก็ไม่ว่ากันท่านประธาน 6,200 ล้านบาทแต่ ถ้ามันไม่กระจายตัวแต่มันดันไปกระจุกตัวอยู่ที่แค่บางจังหวัดนะท่านประธานแบบนี้พวกเราเนี่ยนะครับในฐานะเป็นผู้แทนราษฎร ถึงแม้กับสสเขตเองก็ตามอย่างท่านประธานเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าไงฮะเขียนว่าเราเป็นผู้แทนของประชาชนคนไทยทั้งชาติไม่ใช่แค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งครับ ถัดไปครับ แต่งบประมาณมันกระจุกตัวออกมาแบบนี้ ท่านประธานครับดูสิว่ามันห่างกันขนาดไหนกลุ่มสีขาวเนี่ยครับได้งบก่อสร้างไม่ถึง2ล้านครับ สีน้ำเงินเข้มปิดเนี่ยมีอยู่ไม่กี่จังหวัดครับ ที่ปิดที่สุดเลยนะครับทะลุ800ล้านเนี่ยครับก็คือ บุรีรัมย์เหมือนเดิมครับ เราจะเอากันอย่างนี้จริงๆเหรอครับท่านประธานครับ ถัดไปครับ โครงการลดความเหลื่อมล้ำของ3กองทุน 1,200 ล้านบาทเป็นโครงการที่ดีมากครับท่านประธานครับผมสนับสนุน เราอยากเห็นแกลบคือช่วงห่างของสวัสดิการข้าราชการสวัสดิการบัตรทองแล้วก็ประกันสังคมเนี่ยให้มันแคบลงถูกต้องไหมครับ แต่ท่านประธานดูนะฮะว่า รัฐบาลเอาไปทำอะไร ถัดไปครับ เอาไปอุด บุคคลที่มีปัญหาสถานะสิทธิ์ท่านประธานหมายความว่าไงฮะหมายความว่า เราจะลดความเหลื่อมล้ำของ3กองทุนเนี่ยนะครับ แต่เราดันเอาเงินเนี่ยไปอุดให้กับคนที่ไม่ได้อยู่ใน3กองทุนนี้เลยนะ แล้วมันสอดคล้อง กับวัตถุประสงค์หรือหัวข้อที่ท่านตั้งมาตรงไหนครับ การไปอุดแบบนี้มันดีนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนอันนี้ดีครับ แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องและไม่ได้สอดรับกับสิ่งที่ท่านต้องการจะทำจริงๆผมให้ดูตัวชี้วัดครับถัดไปครับกรมควบคุมโรคครับ ตัวชี้วัดของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับมีอยู่ข้อหนึ่งครับท่านประธานคือสัดส่วนของประชาชนเนี่ยนะครับมีความรู้เกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น ปี65เนี่ยวางไว้ที่ 5% ครับ ปี66วางไว้ที่ 10% เขียนเกณฑ์มาแบบนี้ สอบยังไงก็ผ่านท่านประธาน ท่านอยู่เฉยๆเนี่ยครับตอนนี้ประชาชนคนไทยเขาฉีดวัคซีนกันไป2เข็มอย่างน้อยนะครับ 75% แล้ว เพราะฉะนั้นท่านเขียนมา 10% แบบนี้เนี่ย มันยังไงก็ผ่านนะครับเราใส่แมสกันเนี่ยคนใส่แมสกันเกิน 90 เกิน 95% ครับ เขียนแบบนี้ สอบยังไงก็ผ่านครับถัดไปครับ กรมอนามัยครับอันนี้ต้องเพื่อความเป็นธรรมนะครับ วิสัยทัศน์ของท่านรองอธิบดีเนี่ยท่านคุณหมอสราวุธเนี่ยนะครับท่านบอกว่า เฮ้ย โรงเรียนเนี่ยห้ามปิดนะต่อไปนี้เราจะปิดโรงเรียนไม่ได้ยังไงเด็กเนี่ยต้องได้เรียนหนังสืออันนี้ถูกต้องครับ กลับสู่จากโลกออนไลน์มาสู่โลกออนไซต์ถูกต้องครับ แต่ KPI เขียนว่าอะไรฮะเขียนว่าประชาชนมีความรู้ด้านสุขภาพเนี่ย70% ปี65ครับ ปีนี้ปีหน้าปี66ก็ยัง70%ครับ อันนี้ถ้ามีคนพูดแบบกวนๆนะผมคงไม่พูดเองนะท่านประธานแต่ถ้าพูดกันแบบกวนๆก็คือว่า เขียน KPI แบบนี้ถ้าไม่มีใครตายคือไม่ต้องทำอะไรเลยท่านประธาน ถัดไปครับ สถาบันวัคซีนครับผมดีใจเนื้อเต้นเลยครับปีนี้งบเพิ่มขึ้น2เท่าเพิ่มมา22ล้านขอแตะที่ KPI อีกรอบหนึ่ง ก็บอกว่าจำนวนวัคซีนที่ใช้ตอบโต้ภาวะระบาดเนี่ยนะครับคือ1ชนิดปี65ปี66ก็ยังคงเป็น1ชนิดอยู่ครับท่านประธาน ซึ่ง ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะประเทศญี่ปุ่นท่านประธานตอนนี้ถ้าเราจะไปญี่ปุ่นเขาบอกว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย3เข็มหมายความว่าไงครับหมายความว่าต้องมี booster เข็มหนึ่งถูกไหมฮะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่า ฉีด booster เนี่ยมันต้องเป็นคนละชนิดกับไอ้2เข็มแรก ถ้าไอ้2เข็มแรกเนี่ยมันเป็นชนิดเนื้อไอ้เซลล์ตายนะครับ ไอ้เข็ม booster เนี่ยมันต้องเป็น viral vector หรือเป็น mRNA ถูกต้องไหมฮะ แต่พอท่านเขียนเกณฑ์สอบมาแบบนี้ว่า มีแค่ชนิดเดียวเนี่ย ผมว่าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่สอบผ่านหมดครับ อันนี้กลายเป็นตกหมด เพราะว่ามันก้าวไม่ทันโลกแล้วตอนนี้โลกเราก็ต้องมา booster แล้วท่านประธานจริงๆ2เข็มไม่พอนะครับ และงบประมาณที่เพิ่มมา22ล้านท่านประธานคิดว่าเอาไปทำอะไรฮะ ไปวิจัยพัฒนาวัคซีนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับถัดไปครับ เอาไปสร้างตึกครับ สร้างตึก7ชั้นครับ ถัดไปครับ มาดูเรื่องการศึกษานิดหนึ่งสพฐ.ครับงบเยอะครับเลยต้องพูดถึงเขาหน่อย 250,000 ล้านนะท่านประธานหน่วยงานเดียวนะ 250,000 ล้านเยอะกว่ากระทรวงหลายกระทรวงเลย ปีที่แล้วผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณนะประธานก็เลยได้เห็น ถ้าเราดูในข่าวคาดแดงเนี่ยท่านประธาน มันจะไม่มีรายละเอียดถูกไหมฮะ ไอ้งบที่มันรายการหนึ่งต่ำกว่า1ล้านเนี่ยมันจะไม่มีรายละเอียดเขียนก็จะเขียนลอยๆมาแบบนี้ตรงนี้ท่านประธานกี่รายการรู้ไหมฮะ เป็นแสนรายการเลยนะ900กว่าล้าน ปีที่แล้วเราเห็นความผิดปกติครับท่านประธานก็คือว่ามันเป็นงบแบบ เหมือนไปแจกจ่ายโรงเรียนนะท่านประธานเป็นพวกครุภัณฑ์อะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้จำเป็นมากไม่ใช่พวกตู้โต๊ะหนังสือกระดานดำพวกนี้ไม่ใช่นะครับแจกโรงเรียนนึงเนี่ยจะมีเกณฑ์อยู่ไม่เกิน 200,000 อยู่ 198,000 199,000 เพราะอะไรท่านประธาน เพราะใช้วิธีจัดจ้างพิเศษ จิ้มเลย ปีที่แล้วโดนตัดไปหลายร้อยล้านปีนี้ใส่มาอีก แบบนี้ก็ได้ครับ ถัดไปครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับขออินเทรนด์นิดนึงท่านประธานเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ผมก็เพิ่งทราบว่าเขาแปลว่าอำนาจละมุนนะครับเนี่ยอำนาจละมุนไม่ว่ากันอำนาจละมุนก็ได้ขอโทษทีที่ไม่ได้ใช้เลขไทยนะครับ มีงบในการทำภาพยนตร์วิดีทัศน์เนี่ยนะครับ40ล้าน เราคิดว่าเอ้ยมันน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีแทรกมีซ่อนอยู่ท่านประธานอยู่ในกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อีก516ล้านรวมแล้วก็คือ556ล้าน เกือบ 10% ของกระทรวงนะท่านประธาน ผมไม่กล้าเอาสไลด์ขึ้นมากลัวโดนฟ้อง แต่ว่าท่านประธานหรือประชาชนลองไป search ใน Google ก็ได้ครับว่าเขาเนี่ยกองทุนเนี้ย เอาไปแจกให้กับช่องอะไรบ้างก็เป็นช่องเรียกว่า ช่องระดับ top ๆหน่อยนะครับที่เพิ่งโดนปิด YouTube ไปนะครับเพราะเผยแพร่ข่าวปลอมยูเครนอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งผมถามว่าเอ้ย มันเป็นช่องที่ประชาชนมองว่ามันปลอดภัยและสร้างสรรค์จริงหรือเปล่า ในฐานะเราเป็นผู้แทนประชาชนท่านประธานกำลังพิจารณาว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินไปใช้เนี่ยสมกับความคาดหวังของประชาชนไหมผมมองว่าไม่สมท่านประธาน ถัดไปครับ ตำรวจฮะไปเร็วๆครับงบแสนกว่าล้านถัดไปครับ มีโครงการที่ดีท่านประธานครับโครงการปฏิรูปตำรวจให้โปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบได้ดีมาก ถัดไปครับ เอาไปทำอะไรครับท่านประธานครับ 3,000 ล้าน ปฏิรูปตำรวจให้โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ครับ สร้างตึกฮะ อีกแล้วฮะ โอเคไม่เป็นไรเพื่อความเป็นธรรมบางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นปัจจัยสี่ตำรวจเขาจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมีความมั่นคงในชีวิตจะได้ไม่ต้องออกไปไถชาวบ้าน เพื่อนสสของผมครับสสกายณัฐชาบุญชัยอิสวัสดิ์ผู้แทนจากชาวบางขุนเทียนบกน.9 แถวนั้นเขาเล่าให้ผมฟังครับว่าไม่จริงหมอ แฟลตสร้างออกมาเนี่ยนะ ส้วมตัน กระเบื้องแตกกำแพงร้าว แล้วกลายเป็นว่าค่าซ่อมไม่มีท่านประธาน ต้องเก็บพี่น้องตำรวจผู้น้อยเดือนละ100-200ครับตำรวจโดนไถเดือนละ100-200ท่านประธาน เอาไปซ่อมที่อยู่ตัวเอง แล้วเขาจะหาเงินจากไหนมาท่านเนี่ยแล้วผมถามว่าตำรวจบางคนอยู่บ้านราคาหลายสิบล้านมีรถเป็นสิบสิบคัน ก็ยังเอาถุงไปคลุมหัวประชาชนนะท่านประธาน เว็บไซต์การพนันก็มีผุดกันเป็นดอกเห็ดเลยท่านประธาน ก็ยังเห็นมีการเก็บตั๋ว นะ มีสารวัตรซอโซ่ นะครับเก็บรวมๆกันแล้วก็เอาไปผ่านกับกลุ่มบริษัทหนึ่งชื่อคล้ายๆกับซีรีส์เป็นต่อ แล้วก็ส่งกันไปที่ บิ๊กจอจานอะไรประมาณอย่างเงี้ยท่านประธานผมถามว่าสรุปสร้างกันไปเนี่ยกี่หมื่นล้านแล้ว โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ไหม ถัดไปครับ กองทัพอากาศท่านประธานงบเยอะนะครับ 36,000 ล้าน ไหนจะ F35 ไหนจะโดรนอีกนะครับที่ท่านอนุดิษฐ์ได้อภิปรายไป ผมแอบรู้มาอีก มีเรดาร์ด้วยท่านประธาน ถัดไปครับ แต่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนั้นผมมาดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องพัฒนาคนถัดไปครับ มีงบฝึกทหารอากาศแค่เหล่าเดียวนะครับท่านประธานทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับรวมๆแล้วนะ600กว่าล้านบาทท่านประธาน แล้วท่านประธานดูข้างล่างของผม ของกระทรวง สาธารณสุขของผมเนี่ยนะครับเงินอุดหนุนพัฒนาอาจารย์แพทย์ 6.5 ล้านบาทท่านประธาน2 ทุนปีหนึ่งส่งหมอไปเรียน2คนท่านประธานทหารได้600หมอได้6ล้าน ถ้าพวกเราพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะท่านประธานเราสลับเลย หมอเอาไป600ล้านเลย ทหารเอาไป6ล้าน6ล้านพอ สไลด์ลงครับ สรุปครับท่านประธานครับ การใช้เงินแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือเรื่องของตัวชี้วัดครับ ถ้า ท่านไม่รู้ท่านจะเขียนตัวชี้วัดยังไงนะครับเอาง่ายๆนะท่านประธาน ประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินนะเจ้าของภาษีเนี่ยเขารู้สึกเสียดายเงินเขาหรือเปล่าถ้าประชาชนเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนเสียภาษีเหมือนกัน ถ้าพวกเรายังเสียดายเงินภาษีที่จ่ายให้กับรัฐบาลเนี่ยครับผมคิดว่าแบบนี้รัฐบาลสอบไม่ผ่าน ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับท่านประธานครับผมและพรรคก้าวไกลก็คงไม่สามารถที่จะรับร่างงบประมาณปี 2566 ได้ครับขอบคุณครับ